จะเยอะไปไหนวะเนี่ย
ถ้าบินตามคอกอะไอ้นั่นอะพายกแน่ของผมอะ
ของผมทำไมมันบินสูงจังวะ ยกสูง
มันบินเก่งไงเนี่ยมันสับปีกเก่งไงเนี่ยตะลุด นี่นกเพิ่งบินเหรอมันสับปีกอย่างกับนกโตเลย
เฟิร์สมา
มันเก่งจัง มันเก่งมากอะเนี่ยมันบินแบบ นิ่งมากอะ ดูมันตามเอี้ยกล้วย
นกเฟิร์สเมื่อวานนี่เอง
เอี้ยบินเก่งจังบินอย่างกับนกโตเลย ดูเดมันเล่นปีกเป็นหมดเลย บินกลับบ้านผมแล้ว ไอ้เหี้ยนกเพิ่งเฟิร์สเมื่อวาน ไอ้บินอะบินเก่งแต่ถ้ากำลังไม่ถึงหรืองานเข้าอ๋อโดนไล่ไล่ตูดแล้วเอา อ๋อฝูงนี่ดีกว่า กลัวกำลังมันอย่างเดียวอ่ะไอ้บินอะบินได้แต่ถ้านกเพิ่งบินอ่ะกลัวกำลังไม่พอ
ดูแม่ง
แต่ผมว่ามันไหวอยู่แล้วถ้าไม่ไหวมันฉีกแล้ว ดูดิมันบินแบบนกโตเลยอ่ะ อ๋อเล่นลมดูดูดูโอ้โหเล่นลมลูกกู ไม่ยอมไม่ยอมกัน
มาเร็ว
เบาเบาลูกเบาเบา เก่งมากมาเอี้ยกล้วยพอแล้วโอ้โหจะลากน้องไปถึงไหนลูก